สวัสดีครับ วันนี้ครับครูพละพาติวครับพามาทำข้อสอบวันละข้อตามเดิมนะครับในวิชาเอกพละศึกษาครับใน อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะครับอ่าวันนี้ข้อสอบ อี พี ที่ สิบสอง จะเป็นข้อสอบประประเภทไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยครับ อ่าครับข้อที่ สิบสอง ครับก็ถามว่า ลำไส้เล็กเนี่ยลำไส้เล็กนะครับจัดเป็นกล้ามเนื้อชนิดใดครับ <laughs> ลำไส้เล็กจัดเป็นกล้ามเนื้อชนิดใด เพราะฉะนั้นลำไส้เล็กเนี่ยมันอยู่ข้างในร่างกายเราใช่ไหมเราไม่สามารถที่จะไปสั่งการมันได้แน่นอนลำไส้เล็กอะใช่ป่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันสมควรที่จะเป็นข้อสอบข้อไหนได้นะครับช้อยไหนดีกอไก่ครับกล้ามเนื้อลายครับขอไข่กล้ามเนื้อเรียบครับคอควายกล้ามเนื้อหัวใจงองูกล้ามเนื้อประสาทไอประสาทกับหัวใจเนี่ยไปไปไกลๆก่อนใช่ไหมเพราะมันก็บอกอยู่ว่ากล้ามเนื้อ อ่าเพราะมันก็บอกอยู่ว่าลำไส้เล็กถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันได้เลยครับ เฉลยก็คือกล้ามเนื้อเรียบอีกแล้วครับกล้ามเนื้อเรียบนั่นเองนะกล้ามเนื้อเรียบคืออะไรครับเป็นกล้ามเนื้อที่เซลล์เนี่ยไม่มีลายครับเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานภายใต้ระบบประสาทอัตโนมัติไม่อยู่ในการควบคุมโดยตรงของสมองเราจึงไม่สามารถสั่งการทำงานของกล้ามเนื้อเหล่านี้ได้ครับจึงมีอีกชื่อว่ากล้ามเนื้ออิสระโดยกล้ามเนื้อเหล่านี้เนี่ยเป็นกล้ามเนื้อของอวัยวะภายในทั้งหมดเช่นกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กระเพาะปัสสาวะและหัวใจนั่นเองนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพละพาติวและท่านใดที่สนใจหนังสือวิชาเอกพละศึกษาสามารถทักมาสอบถามสั่งซื้อได้ที่เพจเตรียมสอบครูผู้ช่วยพละศึกษาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ